มีเกี่ยวปะมีเกี่ยวปะ
ได้เวลาฮีโร่
โอ้โห ไม่น่าสไลด์มาทางนี้เลยวะแม่ง
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม NUEZBYE นะครับ อยู่กันใน HonReborn นะครับ กับ Hero Swiftblade นะทุกคน skill ของ Swiftblade ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ skill หนึ่งก็ปั่นนะ สร้างความเสียหายเวทแล้วก็ป้องกัน skill เวทนะครับ skill สองเป็น skill passive ครับ มีโอกาสโจมตีสวนกลับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถกดได้ทำการบล็อกการโจมตีธรรมดาถึงสูงสุด สี่ ครั้งนะครับ skill สามเป็น passive ครับโจมตีติด critical นะครับ ulti Swift Slash โดดสับเป้าหมายสร้างความเสียหายกายภาพนะครับมีคาถาฟ้าก็จะอัปเกรด skill สองและ skill ulti ของเรานะครับ skill สองถ้าเราบล็อก damage สำเร็จมันสามารถ blink ไปหาเป้าหมายได้นะครับจะทำการ cancel animation การโจมตีนะ
เฮ้ยไม่ว่า
ส่วน skill ulti ของเราก็คือลด cooldown แล้วก็เพิ่มระยะของการสับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่เพิ่มระยะในเพิ่มจำนวนต้องพูดว่าเพิ่มจำนวน เอาเดี๋ยวมึงหิวคีบอ อ่าขอบคุณครับ ช่วงนี้ผมจะมีไอปนๆบ้างก็ขออภัยด้วยเด้อ ไม่สบายครับ
เดียวานเพื่อนเดียวาน เพื่อนโล โอ้โหเพื่อนกูจะ
เมื่อไหร่มันจะเอา skin มาวะ
จะลองแล้วเพื่อน
บางทีจอมันก็ไม่เลื่อนไปให้อะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮัลโหลมันหนีได้อ่ะ นั่นกูว่าละ กูซื้อไม้มาหกต้นเลยหรือ เพื่อเกมหน้าป่ะนี่ มันมีป่าเป็นโซ ปวดหัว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  เกม Reborn นี่แบบ ป้อมมันตีแรงแรง ลัดคลิปยาก
ไล่ไล่ตีไล่ปั่นมันมาเออ
มันเอามึงแน่
แล้วโดนกูเล่นไง
อย่าโดนมันตันนะ
ผมว่าคลิกขวาผมแม่งมีปัญหากับเกม Reborn แน่เลยว่ะ คลิกขวาไอเทมไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลยเว้ย
โอ้ยพ่อมา
สวยแต่ระบบเกมอะแต่ว่าไอ้สวยแต่ภาพกับเอฟเฟกต์อะแต่ระบบยัง
ได้เหมือนกันนะไล่ตีไล่ปั่นมาเหมือนเดิม
ได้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 
แช่อยู่
โซตีนเวลหกอะ
ผมว่ามันมันหนีได้ไว้ถ้าผมปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน
มีสับปะ
มีแต่มานาไม่พอปั่นอีกรอบอะ ไม่งั้นมันไม่ตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันมันมีหวานฟ้านะเพื่อนตรงเนี้ย บับเบิ้ล
<laughs> เจอต่อวะ
ใจเย็นเพื่อน
มาดิมาดิ
โอ้โห
เอาได้เอาได้เราเยอะกว่า ทีละตัวทีละตัวเพื่อนใจเย็น
สองบีอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
สวย
โอ้โห ห้าวิโดนหอกโดนเฟียด้วยมั้ย นิ่งๆเลย เนี่ยผมไม่ชอบตรงไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้หมอกฟุ้งๆเนี่ยเวลาเวลาเรา cooldown เกิดอะแม่งโคตรบังบังวิสัยทัศน์แบบเวลาเราแพนกงแพนกล้องเวลาตอนอัดคลิปอะมันบังมากเลยมันเห็นอะไรลำบากลำบาก ทำมาทำไมไม่รู้ทำมาน่าจะทำให้ปิดได้ด้วยนะ นี่ปิดไม่ได้ เอาดิเพื่อนเอาดิไปดิโซหนังกระพ้าเนี่ย
มันไม่มี skill โดดแล้วนะ
เอาเลยเลยเลย เคเมาส์นี่ว่ะ
เที่ยวพอโดดดิ
มันนาไม่พอสับอ่ะ มันใช้มานานแค่ยี่สิบห้าเองกระโดดเพื่อน
มันได้รูนวอล์กนะ ตัวกลาง
เฮ้ย โอ้โหเหี้ย แม่งวอล์กไปคลี่
เดี๋ยวนะที่มีด้วงเพซิเลน
สี่ตัว
รีบดันบนฮะ เดี๋ยวรีบปั่นคลิปงามๆเลย
ผมมีอันตินะตัวบน ยัดเลยยัดเลย รับป้อมอยู่
มานาไม่พอสับอ่ะเพื่อนปั่นคลิปไปก่อนล่วงหน้า
นั่นแหละนั่นแหละ สวิตเบสตัวมันใช้มานานเยอะเกิน
จริง
มาแล้วไอ้ไอ้มาปิดหลังเรา
อุ้ย
มีสับมีสับ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาได้เอาได้เอาได้ มันไปแล้ว
ไม่มาวะ
ล่างสามอ่ะ
รีบดันบนให้อยู่เนี่ย แต่มันเป็นวาคิลี่ไล่เลนมันยาก
โอ้รูนบนวะรูนอะไรไม่รู้ มันขึ้นไปเก็บ
แยกล่างแยกล่าง
โอเค
เล่นได้ข้างล่าง
ให้ดีนายดีนาย
บวกก่อนบวกได้ปะ
มาดิ
เอาล็อกก็ เอาคนละตัว
วอล์กนะวอล์กนะ
มันวอล์กมันวอล์กมันวอล์ก สวยสวยสวย
กำลังไปรับล่าง มีอันติมีอันติ สวย
เจ๋ง เออผมจำได้ว่า HonReborn มา stack creep ได้สูงสุดห้ากล่อง
ไอ้เหี้ยตัวอะไรไมเบดอนตัวปลอม
โอ้โหหวานเพียบ
มันซื้อวานมากองไว้ล่างมาแล้ว
เจ็บถึงก็ตายอ่ะ
save mana ไว้ก่อนดีกว่าวะ
มันกันเบ็ดอยู่
เออยังไงจังหวะเนี้ยยังไง
กูไปแอบก่อน มาได้ปะ แค่นี้
รูนโอ้โหแม่งกลางสาม กลางสามนะ ได้รูนไปด้วยเก็บรูนไม่ได้
โดดไป
มันเข้าป่าเรานะมันเข้าป่าเรา
ตานอีกทีวะ
ได้ได้ขวานแล้วได้ขวานแล้ว
โดดไปตานตายเลยนี่
มีใครวาร์ปเติมกลางได้ปะอืมไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก็ได้เว้ยกลับไปรีแล้ว
ตัวว้าแล้ว
อยู่บนอยู่บน
ผมยังไม่ได้เอา พี เค ไปแข่งนะผมเอาจอขอเวทก่อนเอา damage ก่อน
เออเออทำเว็บก่อนทำเว็บก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาวิเบกขึ้นมา
เล่นได้เล่นได้มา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 
กำลังมาเติมกำลังมาเติม
เสียบเสียบไปไปดอนก็ได้หนียากๆเยี่ยมันหนีได้หลายตัว
มันวอล์กนะวอล์กไปแล้ว
แม่งกูลืมซื้อดัก แล้วมันหายไปไหนวะ
มันลุนวอล์กอะ
มาเอาผมเปล่าช่วยด้วย แมนตายแล้ว
มามา
ไม่ได้สักตัว
มันโดดไปแล้ว
สไลด์ไปแล้วมันสไลด์ไปแล้ว
ตอนนั้นเพรสเดนต์อัพ
โอ้แม่งโดดไกล
อัพโดดมาเวลสองมั้งเนี่ย
เอาจนได้ แต่มันสวยจังหวะโดดสับมันอะ เท่อยู่เท่อยู่ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ ไปเคลียร์คลิปบนก็ได้นะเทเทคลิปไปเลย
กลางสาม
เอ้ยเยอะมีใครว้ามาปะ
ไปเพื่อนไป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 แต่ไม่มีสับนะบอกว่า
ป๊อป
โดดได้ปะเนี่ยโดดออกได้เปล่า
โอ้
ถ้าผมเติมบนได้กำลังไปกำลังไปกลางบนสอง
ให้กูมานะ
ผมไม่มีอันติผมไม่มีอันติ ตายปะตายอยู่แล้วมั้ง
ปิดบนนะปิดป้อมบนนะ
เหมือนจะได้กลางว่ะ
แล้วไม่
มึงไม่ได้หรอ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลือดครึ่งหลอด
ระบบเกม ให้ว่างๆผมฝากอันนี้หน่อย stack Ancient หน่อยเดี๋ยว ได้ห้ากล่องนะ
กลางสาม
ได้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 
เอาปะเอาปะ
ไม่มีเกี่ยว
เพื่อนมันรอรับเยอะเด้
เนื้อมีอันติมีอันติ
ไอ้มันตีแล้ว ไอ้มันเป็นดองนะ
อันติวอล์ก
มันโดนแมลงอยู่มันโดนแมลงอยู่ นี่ตัวฟาร์มปะวะ
มันลึกว่ะไปเอาล่างเดียวปะ
โอ้ยไอแหลกหนาวเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ
ไป
ดูรีเจนข้างบนนะ
ปิดล่างก็ได้วะ ฟาร์มป่าไปเรื่อยๆแล้วกัน
ผมมี พี เค แล้วเปิดให้ได้ มีตัวดันบนอ่ะ
เล่นนานไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยววับไปเดี๋ยววับไปทันทันไม่แตกไม่แตก มีเกี่ยวปะมีเกี่ยวปะ
โอ้โหไม่น่าสไลด์มาทางนี้เลยวะแม่ง
Intro
ไม่รู้ในเจนอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป คลิปอย่างบางเลยแอนเชียน
ออกนูนี่คุมไหมอะ
ได้อยู่นะคุ้มอยู่ มันมีกันเบดด้วย
การเบียดอันตรายจัดอันติทีตาย
นูเขียวได้หมดเลยแต่นูน่าจะ work กว่านูพายุอะ กันเบดมันมีดาบ perk แล้ว ได้ป่ะแก๊ปเพื่อน
ได้เลยมา
ulti เข้าเลยได้ป่ะวะ
กลางมาเยอะ
ไม่มีอันติอ่ะกูอันติละไอ้เหี้ยบิงเลย
มันวิ่งออกแสดงว่ามีวอน
เนี่ยมีนก
โอเค
กลางสามนะ
ระวังโดนนะ
ล่างหนึ่งบนหนึ่ง
เพื่อนโดนว่ะเฮ้ยลึกไปเปล่าถอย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 
มันไปเติมเต็มเลย โอ้ double ข้างบนไอ้นั่นไปเก็บ
กำลังไปอ่ะ
เอามาได้นะเอามาได้ผมบิงถึง
ไม่ได้ ให้กูได้บิงอ่ะ
สวย
That skill is not ready.
ของก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างตามสเต็ป
เสียบได้ปะ
มีมีบิงอ่ะไม่มีอันตีนะ
ตัวเดียวเนี่ย
ตายสวย เฮ้ยนั่นโดดเข้านะเอามันได้นะ
คูดาว
ไม่ผมตอดไว้ให้ก็ได้
สิบวิอันตี
ขึ้นยากก็ตีคองก่อนก็ได้นะคองดันไปด้วย
ตีได้ไหมน่ะช่วยช่วยช่วยตีห้องหน่อย โดนหายตัว
โอ้ย
มันแก้วอร์ดเรานะข้างบน
ใจอะไรนักหนาวะ
พี เค ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยขึ้นมาเจอ
มาอันตีวอล์กนะ
เฮ้ยเหี้ย
ได้ปะเสียบสวนได้ปะ
โอ้สวยว่ะ
เอาสามสวยอีกตัวหนึ่ง เติมหน่อยเติมหน่อยตัวนี้มันตัวตี สวย
ไอ้เหี้ย กูตกใจหมด
หาวินวอล์กทำง่ายๆนะ มันไม่มีไอ้หน้ากากเลเซอร์แล้วนี่หว่า เจนจูโร่แพทเก่า
กลางสามนะ
ฟาร์มก่อน รุ่นเฮดล่างอะ
โหกลางเป็นกองทัพอะ
เล่นได้นะแกปปี้เพื่อน
มาเลย เฮ้ยมันแก้หวานกูอีกแล้วอ่ะ
โอเคไม่มีดัด
กูมีดาด
อืมไปแล้วเดี๋ยว
เอาผมวานมาแก้มันละ
ตีนี่ปะ ฟินิก
เอาแค่หวานฟ้านะ
ตีไม่ให้หมดอะ object อะ
ไปเลย
โอ้แรงแรงแรง
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ให้มาแก้หวานหน่อยดิ อ่ะแก้แล้ว โอ้ยเหี้ยกูโดนห้าวิ
ไม่ตายหรอก
เออมาเสียด้วยปะ
กลางแล้ว
โดดแล้วด้วย
มัน
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ทัน
Energizer วิ่งอะเดี๋ยว ถือว่าสับแครี่
ตีเลยตีเลย ฮอก
เฮ้ยมันช้านะ
อันตีอันตีอันตี เดี๋ยวอันตีมั่วเลยกูทีนี้ ถอยก่อนถอยก่อนมาแล้ว
เฮ้ย
เวลมันต่างของมันต่างสู้เรายาก
ป้อมหรือว่ากระดาษด้วยนะ
แล้วบอมเกมนี้โคตรไร้ประโยชน์อะ
อย่างบางตีแรงเดียวนะแต่บาง
เฮ้ยมันจะมาล่อมึงแล้ว
เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ
เอ้า เหี้ยมัวแต่พิมพ์ ให้เสียบได้ โอ้ยเสียบกูตาย
แมงมัดตาย ไม่มีอันเตียดิ โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
แรงอย่างวะ
ใคร
อ่าปกป้องอยู่ปกป้อง ไปไหนจ้ามานี่มา ตัวไปไกลเลยนะ
เฮ้ยอิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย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  ของแรงของแรง ไม่ให้และจ้า เอ้ยมันซื้อเกิดมันซื้อเกิด เอามาอีกเอามาอีก ห้าวมากเหรอซื้อเกิดอ่ะ
เฮ้ย
ป้อมแรงจังวะ
เอ็มเราว่ะ ป้อมตรงกลางมันแรงมีแค่ป้อมตรงเนี้ยที่แรง
ดาวเมจลูกละสามแล้วถ้าสิบติดเคอีก
กูพายุไม่ทันกูโดนตัน
เออโดนตันกันหมดอะตรงนั้นอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
สามตัวอยู่กับผมอ่ะเอาป้อมบนได้ปะ
ออกไป
<laughs> แค่เวลก็มีอยู่แค่นั้นนะโคตรห้าว
อะไรวะเนี่ย
พวกนี้
ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยบ้านแตก
เด้อเด้อครับ
หิวเนื้อเต่าอ่ะเดีย
ยิบหายแล้วครับ
สู้ๆเพื่อน
มันจะไหวกับผมได้ไงวะเฮ้ยชิบหายแล้ว เอ้ยฟาร์มยังถึงไหนอะ
โอเคบร
มันแค้นเหรอหรือมันอะไรวะจะเอาผมอย่างเดียวเลยไม่สนใจบ้านแล้ว
เฮ้ยตายมึง
เฮ้ยไม่ตายก็ตายแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วห้ากูโดนห้าวิเฉย
เออจีจีทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ